ทุกคนครับวันนี้ EV Corner ของเราครับก็มาอยู่ที่งาน SLEEKEV Mission Zero ครับการแถลงข่าวครั้งใหญ่ของ SLEEKEV ฮะวันนี้นะผมแอบได้ยินมาว่ามีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ถึง 4 รุ่นครับแล้วยังมีสิ่งที่น่าสนใจจาก SLEEKEV มาบอกเพื่อนๆอีกมากมายครับบอกเลยว่าต้องดูนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรที่ ต้องอัปเดตกันบ้างวันนี้ฮะไปครับ สำหรับงาน Mission Zero ของ SLEEKEV ในครั้งนี้นะครับก็ได้แสดงให้เห็นถึงแนวทางที่ชัดเจนในการพลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์และการขนส่ง ซึ่งทุกคนก็จะวางเป้าหมายไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนให้เป็นศูนย์ Net Zero ตามภารกิจของรัฐบาลนั่นเองครับเรื่องของนวัตกรรม S-Drive 1.0 นั้นถือว่าเป็นความก้าวหน้ามากๆครับที่เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มประสิทธิภาพที่เหนือชั้นให้กับยานพาหนะของ SLEEKEV ส่งกำลังให้มอเตอร์ขับสามารถทะยานความเร็วได้ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงานน้อยลงครับทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ CATL ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนั่นเองครับผม แน่นอนนะไฮไลท์สำคัญของงานนี้ก็คือการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก SLEEKEV ทั้งหมดถึง 4 รุ่นครับ เริ่มจากรุ่น Type S นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 49,900 บาท และ 69,900 บาทครับสำหรับรุ่น Type S ครับ ก็ใช้ระบบขับเคลื่อน S-Drive 1.0 ครับ ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังมอเตอร์ 1,500 วัตต์ครับ ระยะทางที่วิ่งได้รุ่น Standard แบตเดี่ยว 87.5 กิโลเมตรครับ รุ่น Pro 175 กิโลเมตร ความจุแบตเตอรี่ก็ให้มาถึง 74 โวลต์เลยฮะ ระยะเวลาในการชาร์จ สามารถชาร์จด้วย Adapter Charge เนี่ย 3.5 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดใช้ S Charge ก็แค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ระบบเบรกเป็น CBS ครับ เป็นดิสเบรกหน้าหลังครับ ป้องกันฝุ่นและน้ำอยู่ที่ IP67 ครับ ถือว่าเหมาะมาก ๆสำหรับประเทศไทยครับ รุ่นต่อมาเป็น Sleek Play 1.0 ครับ พัฒนาจาก Sleek Play เดิม
มีสี่สีให้เลือก
ราคาเริ่มต้นที่ 59,900 บาท และ 79,900 บาทครับ ระบบขับเคลื่อน S-Drive 1.0 ครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ภายใน 6 วินาทีเท่านั้นครับ มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดทำได้ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะในการขับขี่ 75 ถึง 150 กิโลเมตรตามจำนวนแบตนั่นเอง รุ่นนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 72 โวลต์ 28 แอมป์อาวครับ ก็สามารถเลือกใส่ได้ 2 ก้อนก็รุ่นธรรมดารุ่น Pro นั่นเองครับ ถ้าชาร์จกับ 2S Charge เนี่ย 30%ถึง 80%จริง ๆ แล้วใช้เวลาเพียง 42 นาทีเท่านั้นนะ ระบบเบรกก็เป็น CBS ครับ มาถึงรุ่นที่ 3 ครับ SLEEKEV TypeE ครับ ราคาเริ่มต้นที่ 69,900 บาท และ 89,900 บาท ความเร็วสูงสุดรุ่นนี้ทำได้ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะในการขับขี่ก็ 75 ถึง 150 กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อน S-Drive 1.0 ครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน 3.9 วินาทีครับ กำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ ระยะทางรุ่น standard 75 กิโลเมตรนะครับ รุ่น Pro ก็ 150 กิโลเมตรครับ ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ 74 โวลต์ 28 แอมป์อครับ ระยะเวลาในการชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จ 3.5 ชั่วโมงครับ แล้วก็ S Charge ว่องไวมากๆ 1 ชั่วโมงเท่านั้นระบบเบรกก็เป็น CBS System เช่นเดียวกันครับ มาถึงตัวรุ่นท็อปนะฮะ TypeX นั่นเองครับ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 79,900 บาท และ 99,900 บาท ความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการขับขี่ตั้งแต่ 75 กิโลเมตรจนถึง 150 กิโลเมตรครับ ระบบขับเคลื่อน S-Drive 1.0 ครับ อัตราเร่ง 0-60 นั้นทำได้ใน 3.9 วินาทีเช่นเดียวกันครับ กำลังมอเตอร์มาก ๆ เลยฮะ 3,000 วัตต์ครับ แบตเตอรี่ก็เป็น 74 โวลต์ 28 แอมป์อครับ ระยะในการชาร์จก็ใกล้เคียงกับรุ่นอื่นก็คือ 3.5 ชั่วโมงสำหรับอะแดปเตอร์ และก็ 1 ชั่วโมงสำหรับ S Charge ครับ เบรก Combine Brake System แล้วก็เรื่องป้องกันฝุ่นก็ค่า IP rating อยู่ที่ 67 ครับ ก็ทุกๆ รุ่นของ SLEEKEV ครับ ครบเครื่องน่าใช้ตอบโจทย์การใช้งานในประเทศไทยจริง ๆ ครับ รถไฟฟ้าของ SLEEKEV นั้นมีคุณสมบัติในการที่ชาร์จที่รวดเร็วมากๆฮะใช้เวลาเฉลี่ยแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะเรื่องของ S-Drive ก็มีรองรับด้วย S-Charge ซึ่งเป็นการเตรียมแผนติดตั้งจุด S-Charge ทั่วประเทศ ตรงนี้คือการวางโครงสร้างพื้นฐานอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ SLEEKEV ของประเทศไทยนั่นเอง เอาละฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคนสำคัญของ SLEEKEV ครับ ผู้บริหารของ SLEEKEV ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราอย่างครบถ้วนนะคุณเบน คุณกันตินันตันวีนุกูลนั่นเองครับผม สวัสดีครับคุณเบนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
งานแถลงข่าว Mission Zero ของ SLEEKEV วันนี้ผมมานั่งฟังแถลงข่าวเมื่อกี้ก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะน่าสนใจหลายจุด คุณเบนเล่าให้ฟังซ้ำหน่อยครับว่า S-Drive เนี่ย คืออะไร
ต้องมองว่าปีที่ผ่านมาครับตัว performance ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานจริงทำให้เรามาศึกษาว่าเอ๊ะความจริงแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องได้กำลังที่เท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งครับความเร็วมันทำได้ง่ายแต่ว่าการที่จะทำความเร็วและให้ได้ประสิทธิภาพและใช้พลังงานน้อยสุดค่อนข้างยากครับเราเลยจึงพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็น powertrain หรือซอฟต์แวร์ทำให้ S-Drive ของเราเนี่ยมัน efficient ที่สุด
พอเป็น S-Drive แล้วเนี่ย ผมสังเกตเมื่อกี้มีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการใช้แบตเตอรี่ เล่าให้ฟังหน่อยครับแบตเตอรี่ตัว CATL นี้เป็นยังไงฮะ
ต้องบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่คนยังไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพราะว่าอายุการใช้งานของแบตนั้นค่อนข้างน้อยครับพอเรามาเปลี่ยนเป็น partner กับ CATL ทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เรายาวนานขึ้นถึง 2 เท่าของณตลาดปัจจุบันครับมากกว่านั้นคือตัว
อ่า อ่า
CATL แล้วสามารถที่จะรองรับการ fast charge ได้
อ่า
ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ต้องชาร์จ 2-3 ชั่วโมงตอนนี้เพียงแค่ 1 ชั่วโมงก็สามารถที่จะวิ่งต่อได้เป็น100 กิโลแล้วครับ
ผมสังเกตว่าเรามีเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน SLEEKEV นะครับที่มารองรับการใช้งานตัวรถได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ตรงนี้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยคือ เรื่องของความเสถียรในการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีเวอร์ชันของ beta มาแล้ว ได้มีการทำทดสอบกับ User มากมาย จึงนำมาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันเวอร์ชันปัจจุบัน ก็ตัวแอปพลิเคชันเรามองว่าทำยังไงก็ได้ให้ User มีชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดหรือว่ามีฟีเจอร์ต่างๆที่เราดีไซน์ขึ้นมาเลยครับ
ครับมีแอปพลิเคชัน SLEEKEV ตัวหนึ่งก็สะดวกง่ายดายไปเลย
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ตอบคำถามเรื่องการขยายเครือข่ายการให้บริการของ SLEEKEV ในประเทศไทยหน่อยครับผม
ครับปัจจุบันเรามีจุดขายอยู่ที่ประมาณ 75 จุดนะครับและปีนี้เรามีแผนที่จะขยายไป 150 จุด และเปิด 10 ศูนย์บริการครบวงจร 3S นะครับไม่ว่าจะเป็น Sales Service แล้วก็ Spare Part ครับ
เพื่อนๆครับทีนี้มาถึงคำถามสำคัญนะไหนๆเราก็อยู่กับ CEO แล้วก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายเรื่องของการรับประกันไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับเรื่อง controller ต่างๆนะครับรบกวนคุณเบนให้ข้อมูลหน่อยครับ
ได้ครับ ตัวรถนะครับแล้วก็ชุดพลังขับเคลื่อนหรือ Powertrain เราให้การรับประกันสูงถึง 5 ปี 50,000 กิโลนะครับและแบตเตอรี่เราให้สูงถึง 5 ปี หรือสูงสุด 150,000 กิโลครับซึ่งก็ค่อนข้างสูงที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับเราเชื่อว่าในระยะเวลาที่ลูกค้าเราใช้งานอยู่ ก็จะมีจุดคุ้มทุนที่ cover แน่นอนนะครับ
เอาละก็ได้ข้อมูลครบถ้วนจากคุณเบนเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของ SLEEKEV ครับกับโปรเจกต์ต่างๆที่เขาทำนะก็สามารถไปดูตามช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยครับนะ แล้วก็เราก็คาดหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้รับ SLEEKEV ทั้ง 4 รุ่นครับไปทำการรีวิวครับขับขี่จริงให้เห็นกันเลยนะ
ยินดีครับ
รอนะครับคุณเบนนะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณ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 ครับ
ครับผม เอาละฮะ EV Corner ของเราวันนี้กับการมาทำความรู้จักอัปเดตล่าสุดของ SLEEKEV ก็ได้เนื้อหาสาระที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆครับหลังจากนี้ไปเราก็รอแค่การรีวิวนะครับทุกๆแง่มุมให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองครับผมเพื่อนๆครับอย่าลืมนะฮะ EV Corner ของเราก็จะมีรถ EV มาเติมให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปดีๆของเราไปเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราต่อเนื่องต่อไปครับผมสำหรับคราวนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ